ครับขอใหม่อีกรอบหนึ่งครับ
อ้าวเรื่องนี้ครับความรู้สึกเป็นไงบ้างกลับมารับเล่นเรื่องนี้อีกแล้ว
ก็ดีใจครับเรื่องนี้คือตัวผมอยากเล่นอยู่แล้วด้วยครับ
บท บทบาทเป็นไงเรื่องนี้บทบาท
บทบาท character เบสลูก
ก็สุดๆสุดๆครับผมก็คือลดน้ำหนักเลยนะครับ ก็คืออันนี้คือ ลดเพื่อเล่นหนังเรื่องนี้เลยโดยเฉพาะ
จริงเหรอเขาให้โจทย์นี้มาเลยเหรอ
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่า ให้มันตรงกับ character ในหนังนิดนึงครับก็เลยต้องลด
ตอน ตอนที่โค้ชบีฟต้องบีฟยังไงบ้างคะตอนที่อยู่
ก็คืออย่างตอนแรกคือพี่พจน์บอกเลยว่ามึงไปลดน้ำหนักครับผม
โอ้โห
เขาเขาเขาให้เขาให้ลดกิโลให้ลดกิโลจากกิโลถึงกิโล
ครับ
สิบเลยเหรอ
ตอนแรกอ้วนตับเลย
อ่า
คือมาถึงก็เลยพี่พจน์บอกมึงอืดมากเลย
ในบทนี้ทำไมถึงต้องลดน้ำหนักเพื่อให้เข้ากับบทบาทครับมันเป็นยังไง
ขอยังไม่บอกได้ไหมถ้าบอกจะรู้เลยอ่ะไป
นี่
เออ
ดูในโลกกันได้ไหมอ่ะ
มันมันยากไหมสิบโลสิบโลเนี้ยสิบโลเนี้ยมันยากไหมเขาให้รางวัลเราไหมว่าโลนึงกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีนะไม่ได้มีคุยกันเลย
โลนึงกี่บาทลูก
เออ อ่ะ
ก็นานนะครับถามว่านานไหมก็เป็นเดือนเลยเพราะว่าผมต้องกินข้าวอย่างน้อยก็ได้วันละมื้อแล้วก็
อ๋อ
กินนมถ้าเราหิวก็กินนมเอาอย่างเดียว
ก็คือเพิ่มค่าตัวให้เท่าหนึ่งคนบอก
ครับ
โอ้ยสาธุครับ
อ่ะแต่ล่าสุดมันก็เป็นไวรัลคือแชร์กันไปในโลกโซเชียลว่าแบบเฮ้ยเปลี่ยนไปเยอะเปลี่ยนอ่ะเป็นไงเราเจอเห็นไวรัลแล้วมันตกใจหรือยังไงไหม
มันไม่ตกใจเท่าไหร่ครับก็ถามว่าตกใจก็มีบ้างแต่คือเขาเปรียบเทียบเกินไปอ่ะรูปนั้นมันรูปตั้งแต่ผมเข้าวงการครั้งแรกเลยนะ
เออ เออ
อ่า
รูปและรูปอันนั้นคือปัจจุบันที่ผมแบบลดน้ำหนักมาเล่นหนังอ่ะมัน
อืม
มันไม่แฟร์กันเลยอ่
อ๋
เออ
ะ
เออแต่แต่คนมันก็เม้นแรงไงว่าแบบเฮ้ยติดยาหรือเปล่าอ่ะเราได้ตอบยังไงบ้าง
อไม่แฟร์ เอออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อันนี้คือตรวจเยี่ยวโชว์ได้เลยไหมอ่ะ
นี
ไอโชว์ได้โชว์เลยแบบบางทีก็เข้าใจนะเข้าใจคนเลยที่แบบว่าคนที่เขาไม่ได้เล่นแล้วแบบอยู่ดีๆมาพูดแบบเฮ้ยแม่งเล่นยาอะไร
่
อืมมันบั่นทอนเราแค่ไหนคะ
ก็ถามว่าบั่นทอนก็นิดนึงนะอย่างตอนแรกยังไม่ค่อยบั่นทอนเท่าไหร่แต่พอมาตอนหลังที่เราลงรูปแล้วเขาบอกว่าเราติดยา
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเขามองกันแต่ภาพลบไม่เคยจะคือมองกันแต่ไม่มองกันในภาพดีๆกันบ้างเลย
เออ ครับแล้ว
เออ
ครอบครัวเราอ่ะครอบครัวเราเป็นไงบ้างเขาถามไหมว่าเฮ้ยไอ้เบสอะไรอย่างงี้บ้าง
ก็อย่างเพื่อนพี่สาวก็ทักมาหรือว่าจะเป็นเพื่อนพ่อเพื่อนแม่มากันหมดเลย เยอะมาก
สภาพจิตใจตอนที่เห็นคอมเมนต์เห็นการเปรียบเทียบเรารู้สึกยังไงบ้าง
เออ
อ๋อยังยังดียังโชคดีที่ได้กำลังใจดีครับผมก็ยังแบบยังแบบ
เล็ก
ยังมีพี่สาวคอยโทรมาให้กำลังใจพ่อ
เล็ก
ครอบครัวให้กำลังใจอยู่บ้าง
ไม่ถึงกับหมดกำลังใจในการทุ่มทุนในการแสดง
โอเค
ไม่ครับผมโหลดมาขนาดนี้แล้ว
เออ
ไม่ได้แล้ว
มีอะไรกินไหม
อ่ะแล้วนอกนอกจากเรื่องนี้ด้วยมันก็จะมีเรื่องอ่ะสักเลื้อนว่ะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเป็นไงบ้างเรื่องนี้
อยากให้แบบเฮ้ย บอกสักเลือนเลยเหรอแรงแล้วเล่า
เออ
มันเป็นศิลปะ
คือแบบมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งแล้วผมชอบมากแล้วแบบอยากจะบอกเนี่ยแค่ไอปลาตัวเดียวเนี่ย
เออ
ได้รถคันหนึ่งเลยนะ
โอ
โอ้้
ย
เฮ้ย
เป็นเรื่องแล้ว
ไม่อยากโชว์นะเว้ย
อ่
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
า
อันนี้ character ในตัวละครแหละ
ค่ะ
แต่ว่าการสักนี้สักมานานหรือยัง
อ่ะ
สักมาตั้งแต่ถ้า คือผมเป็นคนชอบเรื่องนี้ด้วยครับคือผมไป
อ่า
แบบหลายคนเสียดายรูปอะไรอย่างเงี้ยแบบชอบแบบเว็บไซต์อ่ะ
ไปสักทางน้ำมันก่อนตอนสิบห้าครับ คือก็แบบใส่หัวโบราณนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่หลายอย่างคือคนมันก็แบบไอ้นี่ไปเยอะไงเพราะว่าภาพที่เราเห็นคือใสๆอะไรอย่างเงี้ยมาครั้งนี้ยังไงมันมีจุดเปลี่ยนไหมครับหรือว่า
หลายคน เออ
คือเหมือนอย่างตอนแรกอ่ะเราสักออกนอกร่มผ้าไม่ได้ครับคือตอนแรกเราสักอยู่แล้วเราสักมาตั้งนานแล้วครับแต่คือเราสักในร่มผ้าหมดเลยจนเนี่ยแหละมันแบบล้นแล้วคือ
อืม อืม
เออล้นล้น
เขาไม่เห็นตอนแบบมันล้นไปหมดแล้วเละเทะไปหมดแล้ว
เออ
แต่ว่าผมก็เอาไปเทียบตั้งแต่ตอนที่แสดงหนังตอนนั้นที่แบบไม่ได้เห็นเสื้อผ้านะครับแบบตัวเกลี้ยงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับตอนนั้นก็คือมันก็ยังแบบยังหลบหลบได้อะไรได้ด้วยแล้วอันนี้มันแบบเหมือนเราลดน้ำหนักด้วยครับมันเลยทำให้แบบดูโทรม
อ่าเราเราอยากให้สังคมยอมรับไหมครับกับเรื่องอ่ะสมมติเอาเรื่องอย่างเงี้ยคนเขาจะมองว่าคนสักนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย
เออ
ก็ตรงนี้ก็อยากให้ยอมรับนะอยากแบบขอมากๆเลยครับเรื่องรอยสักคือเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมอยากขอมากๆเพราะว่า บางทีอ่ะเขาแค่แบบเห็นรอยสักผมอย่างเงี้ยบางทีเขามองเลยนะว่าแบบ อยู่แดนไหน
โอ้โห
<laughs> คือผมแบบบางทีก็
เออ
แรงมาก
น้อยใจเหมือนกัน
เออ
<laughs> คือว่าสักมาโอ้ยทำไมถึงแบบบางทีแดนไหนอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบผมแบบ อยากให้มองดีๆกันบ้างครับผม
อ่า
ก็ถามว่าเปิดพอเปิดปุ๊บมีปัญหาเยอะเลยครับก็อยากเตือนเตือนด้วยวัยรุ่นที่เข้าวงการใหม่ๆเลยครับว่าอย่าไปสักเลยเด็ดขาดนะครับ
อืม
คือก็อยากเตือนน้องๆไว้เพราะว่ามันตัดสิทธิของตัวเราเยอะมากๆนะครับถ้าเราสักออกนอกร่มผ้ามา หรือว่าจะในร่มผ้าก็เหอะมันก็ยังมีสิทธิอยู่เหมือนกันก็อยากให้คิดเยอะๆถ้าจะสักนะครับ
ก็แปลว่างานอนาคตก็จะเป็นงานที่
อ่า
character ชัดเจนแบบนี้ถูกไหมครับพี่
ก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสมากกว่าครับผมว่าเนี่ย
อ่าแล้วอย่างอ่าอย่างเรื่องงานในวงการเนี่ยครับมันก็หายไปสักพักหนึ่งคนก็มองว่าเอ้ยหรือว่าไอ้นี่มันตกอับหรือเปล่ามีป่ะมีคนคอมเมนต์มีไหม
ก็มีนะครับมีมีมีมาอยู่เหมือนกันแต่ผม
เออ
บ้านผมขายข้าวมันไก่ผมมีข้าวกิน
อ๋อ
ใส่หนังว่าใส่หนังวะ
หนังกินเนื้อเต็มที่เนาะ
เออแล้วหลังจากเนี้ยอ่ะเรามองตัวเองแบบเนี้ย happy กับทรงนี้แล้วหรือว่าจะเพิ่มน้ำหนักอีกหน่อยนึงดีให้มันแบบหรือว่าไง
ขอเวลาสองเดือนแล้วเรามาเจอกัน
อ๋อ
แม่
เพราะนายหัวผมบอกแล้วรอดูมึงนะไอ้เบส
เออ
<laughs> โอ้ยพาผมซวยด้วย
สวยไปด้วยเลยซิกแพคต้องมีอีกสองเดือนรู้
ใช่แล้ว
เออ
มาเพิ่มน้ำหนักให้มันเท่าเดิมหรือว่าประมาณไหนดีคะ
ก็ตอนนี้ที่คิดไว้คืออยากให้มีกล้ามเลยครับเพราะว่าแบบโดนมองมาแบบเขา
อ่า
บีบกันมาแบบโอ้โหไม่ได้เลยอ่ะมันแรงอ่ะแต่ว่าแรงนะ
อ่า
ผมก็เลยอยากให้แบบมันเพราะผมไม่เคยมีเลยนะที่แบบกล้ามใหญ่กล้ามโตอย่างนี้
มา
ก็เลยอยากลองดูสักครั้งครับ
อืม
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
อันนี้โทษพี่โพสเลยไหมเพราะว่าเราโดนกระแสค่อนข้างเยอะ
อะไรนะครับ
โทษพี่โพสเลยไหมเพราะว่าสั่งให้เราลดน้ำหนัก
ต้องโทษคนที่มันไปโพสต์ครับ
อ๋อ
<laughs> มันทำให้ผมซวย
ชื่อโพสต์อยู่ไหน
เอออ่ะประมาณนี้
อ่าโอเคได้ขอบคุณเบสครับลูก
อ่าโอเคครับเรียบร้อย